น็อตวงเดือนไผมักหลุดมักคาย ลองเอาวิธีนี้ไปใช้เลยพี่น้อง เชื่อมไปเลยนี่ เชื่อมน็อตตัวเมียกับตัวผู้ติดกันไปเลยนี่ ไผบอกมันคายดีนักนี่ เชื่อมไปเลย เอา เชื่อมมันเบิดทุกโตไปเลย เอา ดี เอา ติด ติด มือใหม่เด้อพี่น้อง มือใหม่ ช่างเชื่อมมือใหม่ เจียจักบาทก่อน มันติด สงสัยมันแบบว่าน็อตตัวเมียมันมีพลาสติกนำนะ มันก็เลยติด ติด ติดอยู่แบบนี้แหละ เอา หลุดซ้ำ เอา ทุลักทุเลเนี่ยครับ ช่างบ่แม่นมืออาชีพเนาะ เชื่อมก็ยากแน่ โอ้ย แม่นหยังตัวแม่นหยัง น็อตวงเดือนเด้อพี่น้อง ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ มันมักคาย เพิ่งเปลี่ยนมาได้ 2 มื้อนี่ละ เลยเชื่อมไปเลย วิธีเอาออกก็ซ่างมัน เดี๋ยวช่างมันจะเอาออกเองดอกบาดนั้น เอา คลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ บ๊ายบาย ปูนปูน